ตรัสเหตุที่ไม่ทรงพยากรณ์อันตคาหิกะทิฏฐิส่วนที่เกี่ยวกับตถาคตสี่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทำไมหนอพระองค์เมื่อถูกถามว่า ตถาคตภายหลังแต่การตายย่อมมีอีกหรือ ดังนี้ก็ตรัสว่านั่นเราไม่พยากรณ์ เมื่อถูกถามว่าตถาคตภายหลังแต่การตายย่อมไม่มีอีกหรือ ดังนี้ก็ตรัสว่านั่นเราไม่พยากรณ์ เมื่อถูกถามว่าตถาคตภายหลังแต่การตายย่อมมีอีกก็มี ไม่มีอีกก็มีหรือ ดังนี้ก็ตรัสว่านั่นเราไม่พยากรณ์ เมื่อถูกถามว่าตถาคตภายหลังแต่การตายย่อมมีอีกก็หามิได้ ไม่มีอีกก็หามิได้หรือ ดังนี้ก็ยังตรัสว่านั่นเราไม่พยากรณ์ ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่พระผู้มีพระภาคไม่ทรงพยากรณ์ซึ่งข้อความนั้นพระเจ้าข้า มหาราชะ บุคคลเมื่อบัญญัติตถาคต เขาบัญญัติโดยรูปขันธ์ใด รูปนั้นอันตถาคตละหมดแล้ว มีมูลรากอันถอนขึ้นได้แล้ว กระทำให้เหมือนต้นตาลไม่มีวัตถุสำหรับงอก กระทำให้ถึงความไม่มีไม่เป็น เป็นสิ่งที่ไม่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกต่อไปเป็นธรรมดา มหาราชะ ตถาคตผู้พ้นแล้วจากการนับว่าเป็นรูป เป็นสภาพที่ลึกซึ้งประมาณมิได้ อย่างถึงได้ยาก เหมือนกับมหาสมุทร การที่จะกล่าวว่า ตถาคตภายหลังแต่การตายย่อมมีอีก ดังนี้ก็ดี ว่าตถาคตภายหลังแต่การตายย่อมไม่มีอีก ดังนี้ก็ดี ว่าตถาคตภายหลังแต่การตายย่อมมีอีกก็มี ไม่มีอีกก็มี ดังนี้ก็ดี ว่าตถาคตภายหลังแต่การตายย่อมมีอีกก็หามิได้ ไม่มีอีกก็หามิได้ ดังนี้ก็ดี ย่อมเป็นไปไม่ได้ ในกรณีแห่งเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ และวิญญาณขันธ์ ก็ตรัสด้วยข้อความที่มีหลักเกณฑ์ในการตรัสอย่างเดียวกันกับในกรณีแห่งรูปนี้ทุกประการ